สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวเจ้าตัวนี้กันค่ะ ชื่อว่าเออเห็นด้านนี้ถูกสิ <laughs> bee water นะคะ เป็นน้ำผึ้งผสมน้ำแอปเปิลกับน้ำองุ่นขาวนะคะ มัน บางคนอาจจะถามว่ามันสำคัญยังไงหรอ กินเพื่ออะไรหรอ กินทำไมหรอ มันกินเพื่อ ให้ผิวเรานะคะ ชุ่มชื้น เหมือนกับทาโลชั่นและผิวหน้า ผิวหน้าเนี่ยแบบว่าแบบเด้งเด้งนุ่มๆอะไรอย่างเงี้ยนะ เออแล้วก็บางคนอาจจะคิดว่ากินเจ้าตัวเนี้ยกินไปกินไปแล้วมันจะ อ้วน เพราะว่าน้ำผึ้งอ่ะมันอ้วนใช่ไหมมันเป็นเป็นตัวหวานเลย มันเป็นตัวอ้วนเลย แต่ว่าอันนี้นะคะ ไม่มีคำว่าอ้วนค่ะ low calorie ด้วย เออ พลังงานต่ำ ยี่สิบห้า กิโลแคลนะคะ เป็นเครื่องดื่มน้ำผึ้งผสมคอลลาเจน อืม ภาษาอังกฤษมันชื่อว่า การนี้ honey drink ไม่รู้นะ อ่านผิดอ่านถูกก็ไม่เป็นไร ก็อย่าว่ากันนะ เพราะว่าเราก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ใครที่อยากดูส่วนประกอบสำคัญของมันนะคะ ก็นี่เลยข้างขวดมีค่ะมีอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะอ่านให้ฟังคร่าวๆก่อน bee water เครื่องดื่มน้ำผลไม้รวม สิบจุดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ องุ่นขาวแอปเปิลผสมน้ำผึ้งและคอลลาเจน น้ำองุ่นขาวน้ำองุ่นขาวเข้าไปค่ะ น้ำองุ่นขาว สิบเปอร์เซ็นต์ คอลลาเจน สองพัน มิลลิกรัม ศูนย์จุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ น้ำแอปเปิล ศูนย์จุดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำผึ้ง ศูนย์จุดสามสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ กินแล้ว ไม่ทำให้อ้วน ปริมาณ เอ่อ ปริมาณสุทธิประมาณ สามร้อย มิลลิลิตร เออ แต่ว่าถ้าใครไปซื้อนะ ใครที่ว่าสนใจอ่ะ ไปสามารถไปซื้อกันได้ที่ เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ ไปซื้อกันได้ที่เซเว่น แต่ว่ามันจะแพงนิดนึงค่ะ เพราะมันเป็นของดีนะ มันจะแพงราคาที่ไปซื้อเจ้าขวดนี้มัน มันจะราคาประมาณ ยี่สิบ บาทนะ เออ ยี่สิบ อะไรประมาณนี้ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าที่อื่นเขาจะขายเท่าไหร่นะคะ ก็ใครที่สนใจก็ไปซื้อลองมารับประทานกันได้นะคะ แต่ว่าไม่ใช่ว่ากินแล้วมันจะขาวเลยนะ มันต้องกินแบบกินเป็นประจำนะคะ นี่ มันขวดมันน่ารักมากเลย ใครที่กินเสร็จแล้วก็แบบว่าเอาไปใส่น้ำอย่างอื่นก็ได้อะไรอย่างเงี้ย น้ำมันจะเป็นสีแบบขาวๆขุ่นๆเหมือนกับเยื่อองุ่นใส่ลงไปอะไรอย่างเงี้ย แต่มันจะไม่เป็นเยื่อนะ มันจะเป็นน้ำเลยนะ มันจะคล้ายๆน้ำแอปเปิ้ล แต่ว่ามันไม่ใช่น้ำแอปเปิ้ลเพราะมันผสมองุ่นขาวไปด้วย โอเค ใครที่สนใจก็สามารถไปดูกันได้ที่เซเว่น แล้วคลิปนี้ถ้า ดี ถ้าใครที่ชอบก็สามารถกดไลค์ด้านล่างได้เลย ใครที่อยากได้คลิปอะไรอีกก็แสดงความคิดเห็นด้านล่างได้เลย แล้วก็ใครที่ชอบก็ฝากกดถูกใจกับกด subscribe ด้วยนะคะ โอเค วันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ